นะครับด้วยกันวันนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะมาขอตัวเลข วันนี้วันอะไรพี่สมุทร
วันที่6โอ้วันที่6
วันที่6เนาะวันที่6ตรงกับวันพฤหัสเหรออาจารย์ เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์จ๊ะหน่อยวันนี้ถือว่าทำพิธีไหมหรือว่าไม่ต้องทำพิธีวันนี้
อ๋อไม่ต้องทำครับคือทำเลขไว้แล้วครับ
ทำเลขไว้แล้ว
ครับ
พร้อมที่จะให้นะครับ พร้อมที่จะให้ FC เราเป็นเลขอะไรบ้างครับอาจารย์จ๊ะ
เป็นเลขนี่ นี่ครับดูตามกระดาษครับตัวนี้ก็อยู่นี่ครับ15กับ02ครับ มีอยู่2ตัว
อันนี้เป็นเลข
ครับ
อันนี้เลขรัฐบาลวันที่ไทยวันที่ 16อ๋อที่จะถึงนี้เลยนะครับ
16 ครับ
ก็ จะมีเลขตัวนี้ใช่ไหมอาจารย์จ๊ะ215
ครับ
1 715
ประจำอยู่ที่12ครับ ก็จะมีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้
ครับก็จะเป็นตัวหลัก
งวดที่ผ่านมาเป็นไงไม่ได้มาทำคลิปครับ
อ๋องวดที่ผ่านมาก็ตัวเน้น18ครับ
ตัวเน้น18
ครับ
ก็คือว่ามีโชคมีลาภ
ก็เข้าครับครับ
แล้วงวดนี้คิดว่าเป็นยังไง
งวดนี้มันก็จะมีอยู่ตัว15กับ02นะครับ
เน้นนี่แหละ 15กับ02นี่นะ
ครับ ครับผม
นี่เลขของอาจารย์จ๊ะที่สำนัก อาจารย์จ๊ะคเมสนะอันนี้เบอร์โทร อาจารย์จ๊ะนะ ใครสนใจก็ โทรมาหาอาจารย์จ๊ะได้ตลอดเวลา อาจารย์จ๊ะนี่ มีทำพิธีอะไรบ้างที่สำนักครับ
อ๋อก็จะมีพวกพิธีเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ สักยันต์เนี่ยครับ
สักยันต์
ครับพวกลงหน้าทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วค่าครูค่าอะไรยังไงครับ
ค่าครูมันก็แล้วแต่จะสักถ้าสักยันต์ก็จะเป็นแล้วแต่ตามรูปครับ
หรือว่าทำให้คนรัก
อ๋ออันนั้นก็ทำให้เขาครับ
ทำให้เขาเป็นลูกศิษย์ให้ทำให้
ครับ ครับ ลูกศิษย์ให้ทำให้
ทุกเดือนนี้ทำให้บ่อยไหมแบบนี้
ส่วนมากก็ไม่ค่อยบ่อยครับ ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องความรักใช่ไหม
ครับ
มีปัญหาทางด้าน
ส่วนมากจะมีแต่
ช่วงนี้ไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ได้ทำครับทำไว้แต่ฮานอยครับเราไม่ได้คิดไว้ครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนฝนตกหนัก
ฮานอยอะไรไหม ฮานอย ถ้างั้นเดี๋ยวขอเลขฮานอยกับอาจารย์จ๊ะสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่ามีโชคมีลาภ
ฮานอยครับ
ขอ
ฮานอยมันจะเป็นพิเศษกับปกติมันจะเป็นจุดห้าอยู่ตรงนี้
จะมีพิเศษกับปกติ
ครับแล้วตัวเน้น PAT ก็จะเป็น67ครับ
นี่
ตัวเดียวครับ
อาจารย์ส่งไปให้ผมยังเนี่ย
อันนี้ยังครับผมลงในกลุ่มนะครับ
ยังไม่ได้ส่งไปให้ผมนะ
ครับ
เดี๋ยวต้องขออาจารย์ให้ส่งไป
อ๋อ
ให้มานะครับ
งวดที่ผ่านมาก็มันจะมาตัวหลังนะครับที่ว่ามันเล่นที่ว่าเขียนไว้ให้618เนี่ยตัวเนี้ยที่อยู่ตัวบนครับ
นะ
อ๋องวดที่แล้ว
งวดที่ผ่านมานี่ครับ
นี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์จ๊ะเขียนให้แค่นี้นะครับ
อ๋อ
นะครับ
เขียนให้แบบนี้นะครับ
แต่อันนี้มันแค่กันไว้เฉยๆครับแต่ไม่ได้เล่นครับซื้อกันแต่18แหละครับ
ก็ส่วนมากก็ไปเน้นกันตรงนี้เอาแบบเต็มๆนะครับเอาแบบเต็มๆเม็ดๆไปเลยครับแต่ข้างล่างนี้ก็คือพวกตัวกันตัวรูดตัวอะไรนะตัววิ่งใครชอบแนวไหนก็
ครับ ครับผม
แล้วแต่นะครับแล้วแต่กันนะครับก็นี่ครับ
อันนี้งวดที่ผ่านมา
อ๋อของงวดที่ผ่านมา
งวดอันนี้งวดที่ผ่าน
ครับผม
แต่ว่างวดนี้คืออยู่นี่ใช่ไหมครับอาจารย์
มานะ
ครับไอ้งวดนี้ก็อยู่นี่ครับตัวเน้นก็จะ
ไอ้งวด
อ๋อ
อยู่ที่ว่า0 02กับ15ครับ
15กับ02นี่คือการเน้น
ครับผม คือตัวเน้นครับ
ตัวเน้นเลยเน้นให้กับลูกศิษย์ลูกหาเลยนะครับก็
ของเลข แต่ที่ว่าจับให้3ตัวนี่ก็หมายถึงบางทีมันเข้าบนนี้นะครับ มันจะเล่นตัวหน้านะครับ
ครับ
คือใส่ไว้ให้ครับอย่างกับล่าสุดที่ว่าถ้ามันไม่เข้าบนถ้ามันไม่เข้าบนมันก็จะเข้าล่าง18เนี่ยครับถ้ามันขึ้นบนมันก็จะมี3ตัวแบบตัวหน้าอย่างกับ0ถึง9เนี่ยครับ ผมก็เลยจับเอามาวางให้
อืม
ก็เลยจับเอาวางให้
ครับเพราะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นบนหรือขึ้นล่างอย่างกับ18นี่นะครับ พอเราใส่บนมันก็ออก2ตัวไงครับ2ตัวล่าง18
ครับ แล้วอาจารย์จ๊ะนี่ช่วงนี้จะมีทำที่จะไม่ชอบไหมอาจารย์จ๊ะ
ครับ
ก็ลองดูนะครับก็เป็นแนวทาง
ครับ แต่อันนี้ก็ เขียนไว้ไอ้ที่ว่ามี18กับ54แต่พ่อปู่เขามาเข้าฝันอยู่เขียน18ให้อีกรอบหนึ่งครับที่มาย้ำ
อ๋อถ้ามาย้ำ
อันนี้ก็เขียนเน้นแล้วก็พ่อปู่ก็มาเขียนย้ำให้ที่02ครับ
ให้อีก
ครับมาเข้าฝันย้ำ วันที่เขียนเสร็จก็ตกดึกมาก็แกมาเข้าฝันเขียนเลข02ให้อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ไอ้ส่วนตัวนั้นก็มาเขียนให้18ไอ้นี่มาเขียนให้02ครับงวดนี้
ครับ ครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนและขอบคุณอาจารย์จ๊ะมากครับก็อยากให้ FC เนาะ
ครับผม
ถ้ามีโชคมีลาภก็อย่าลืมนะก็มาร่วมด้วยช่วยกันบูชาผลไม้กัน ให้กับถวายกับให้กับปู่ใช่ไหม
ครับผม
ก็จะมีการเซ่นไหว้ให้กับปู่ทุกงวดนะครับก็ทุกงวด
ครับ
นะครับก็ถ้าว่างวดไหนเราเข้าเราอะไรก็แบ่งกันคนละ10คนละ20คนละ100แล้วแต่ปัจจัยคนถูกน้อยก็ช่วยน้อยคนถูกเยอะก็ช่วยเยอะนะครับเพราะว่ากำลังเราไม่ได้ไปเรียกร้องเพราะว่า
ครับ ครับ
ทุกอย่าง
แล้วแต่ศรัทธาครับ
เราให้ท่านทุกอย่างเราให้ไปแล้วถึงด้านตัวเลขก็ให้ไปแล้วก็อยู่ที่ท่านจะมีสั
ครับ ครับ ส่วนมากก็ได้กับฮานอยครับ
ได้กับฮานอยเป็นประจำ
ครับ
ฮานอยก็ ให้นะครับก็แล้วแต่คนจะชอบ
ไม่
ไม่
อ๋อ
ให้มานะครับ
งวดที่ผ่านมาก็มันจะมาตัวหลังนะครับที่ว่ามันเล่นที่ว่าเขียนไว้ให้618เนี่ยตัวเนี้ยที่อยู่ตัวบนครับ
นะ
อ๋องวดที่แล้ว
งวดที่ผ่านมานี่ครับ
นี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์จ๊ะเขียนให้แค่นี้นะครับ
อ๋อ
นะครับ
เขียนให้แบบนี้นะครับ
แต่อันนี้มันแค่กันไว้เฉยๆครับแต่ไม่ได้เล่นครับซื้อกันแต่18แหละครับ
ก็ส่วนมากก็ไปเน้นกันตรงนี้เอาแบบเต็มๆนะครับเอาแบบเต็มๆเม็ดๆไปเลยครับแต่ข้างล่างนี้ก็คือพวกตัวกันตัวรูดตัวอะไรนะตัววิ่งใครชอบแนวไหนก็
ครับ ครับผม
แล้วแต่นะครับแล้วแต่กันนะครับก็อันนี้
อันนี้งวดที่ผ่านมา
อ๋อของงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่าน
ครับผม
แต่ว่างวดนี้คืออยู่นี่ใช่ไหมครับ
มานะ
ครับไอ้งวดนี้ก็อยู่นี่ครับ
อาจารย์
ไอ้งวด
ตัวเน้นก็จะอยู่ที่ว่า0 02 กับ 15ครับ
15กับ02นี่คือการเน้น
ครับผม คือตัวเน้นครับ
ตัวเน้นเลยเน้นให้กับลูกศิษย์ลูกหาเลยนะครับก็
ครับผม สองเลข แต่ที่ว่าจับให้3ตัวนี่ก็หมายถึงบางทีมันเข้าบนนี้นะครับ มันจะเล่นตัวหน้านะครับ
ครับ
คือใส่ไว้ให้ครับอย่างกับล่าสุดที่ว่าถ้ามันไม่เข้าบนถ้ามันไม่เข้าบนมันก็จะเข้าล่าง18 เนี่ยครับถ้ามันขึ้นบนมันก็จะมี3ตัวแบบตัวหน้าอย่างกับ0ถึง9เนี่ยครับ
อ่า อ่า อ่า
ผมก็เลยจับเอามาวางให้นะครับ
อืม
ก็เลยจับเอาวางให้
ครับเพราะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นบนหรือขึ้นล่างอย่างกับ18นี่นะครับ
อ่า
พอเราใส่บนมันก็ออก2ตัวไงครับ 2ตัวล่าง18
อ่า ครับ แล้วอาจารย์จ๊ะนี่ช่วงนี้จะมีทำมีพิเศษกับปกติ
จะมีอยู่ตรงนี้ ครับแล้วตัวเน้น PAT ก็จะเป็น67ครับ
นี่
ตัวเดียวครับ
อาจารย์ส่งไปให้ผมยัง
อันนี้ยังครับผมลงในกลุ่มนะครับ
อ๋อยังไม่ได้ส่งไปให้ผมใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวต้องขออาจารย์ให้ส่งไปให้ช่วงนี้ไม่ได้ทำเลย ฮานอยอะไรบ้าง
ยังไม่ได้ทำครับทำไว้แต่ฮานอยครับเราไม่ได้คิดไว้ครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนฝนตก
ฮานอย ถ้างั้นเดี๋ยวขอเลขฮานอยกับอาจารย์จ๊ะสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่ามีโชคมีลาภ
ฮานอยครับ
ขอ
ฮานอยมันจะเป็นพิเศษกับปกติมันจะเป็น
อ่า
จุดห้าอยู่ที่12ครับ
อ่า
ก็จะมีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้
ครับก็จะเป็นตัวหลัก
งวดที่ผ่านมาเป็นไงไม่ได้มาทำคลิปครับ
อ๋องวดที่ผ่านมาก็ตัวเน้น18ครับ
ตัวเน้น18
ครับ
ก็คือว่ามีโชคมีลาภ
ก็เข้าครับครับ
แล้วงวดนี้คิดว่าเป็นยังไง
งวดนี้มันก็จะมีอยู่ตัว15กับ02นี่ครับ
เน้นนี่แหละ 15กับ02นี่นะ
ครับ ครับผม
ครับนี่เลขของอาจารย์จ๊ะครับที่สำนัก อาจารย์จ๊ะคแมสนะครับอันนี้เบอร์โทร อาจารย์จ๊ะนะ ใครสนใจก็ โทรมาหาอาจารย์จ๊ะได้ตลอดเวลา อาจารย์จ๊ะนี่ มีทำพิธีอะไรบ้างที่สำนักครับ
อ๋อก็จะมีพวกพิธีเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ สักยันต์เนี่ยครับ
สักยันต์
ครับพวกลงหน้าทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วค่าครูค่าอะไรยังไงครับ
ค่าครูมันก็แล้วแต่จะสักถ้าสักยันต์ก็จะเป็นแล้วแต่ตามรูปครับ
หรือว่าทำให้คนรัก
อ๋ออันนั้นก็ทำให้เขาครับ
ทำให้เขาเป็นลูกศิษย์ให้ทำให้
ครับ ครับ ลูกศิษย์ให้ทำให้
ทุกเดือนนี้ทำให้บ่อยไหมแบบนี้
ส่วนมากก็ไม่ค่อยบ่อยครับ ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องความรักใช่ไหม
ครับ
มีปัญหาทางด้าน
ส่วนมากจะมีแต่
ช่วงนี้ไม่ได้ทำเลย ฮานอยอะไรบ้าง
ยังไม่ได้ทำครับทำไว้แต่ฮานอยครับเราไม่ได้คิดไว้ครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนฝนตก
ฮานอย ถ้างั้นเดี๋ยวขอเลขฮานอยกับอาจารย์จ๊ะสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่ามีโชคมีลาภ
ฮานอยครับ
ขอ
ฮานอยมันจะเป็นพิเศษกับปกติมันจะเป็น จุดห้านะครับ